สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาแชร์ทิปการจัดการบริหารเวลาของพี่อี้นะคะ อยากจะบอกว่าพี่อี้เนี่ยเป็นคนที่มีธุรกิจส่วนตัว แล้วก็เรียนป.โทอยู่ด้วย แล้วก็เป็นคนที่ติดเพื่อนครอบครัวด้วยนะคะคืออยากจะบอกก่อนนะว่าก่อนที่จะมาถึงวิธีการนี้เนี่ยคือเปลี่ยนมาหลายวิธีมาก แล้วตอนนี้เนี่ยก็มาใช้วิธีเนี้ยก็คือ happy มาสักพักหนึ่งแล้วก็เลยจะแชร์กับทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยพี่จะบอกว่าพี่มี tool ที่ชื่อว่า Notion นะคะ อันนี้เนี่ยใช้ฟรีสามารถไปใช้ได้เลยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าเนี่ยอันนี้ก็คือพี่มีแบ่ง task ต่างๆ ก็คือสิ่งที่พี่ต้องทำอะ อันนี้ no status เนี่ยก็คือเป็นไอเดียที่พี่แบบอยากจะทำนะคะ ธุรกิจที่พี่อยากจะทำในอนาคต bottleneck เนี่ยก็คือเป็นงานที่พี่ต้องทำถ้าพี่ไม่ทำเนี่ยไปต่อไม่ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่ prioritize ก็คือว่าสิ่งที่พี่จะทำเป็นสิ่งแรกเลย ต่อมานะคะก็คืองานที่มันทำได้แบบภายใต้ 5 นาทีอะค่ะ ก็จะรีบทำเลย งานจุฬาก็คือเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยพี่ก็อยู่ในช่วงที่พี่ใกล้จบแล้วนะคะ พี่เพราะฉะนั้นพี่ก็จะให้ความสำคัญเป็นพิเศษ แล้วอันนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่พี่ทำจากแบบทำก่อนไปถึงทำหลังสุดนะคะ แล้วก็อื่นๆก็คือว่าเป็นงานที่พี่แบบ prioritize คือเป็นงานที่ทางธุรกิจที่พี่แบบว่าเออมันสำคัญนะพี่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ส่วนการบ้านของพี่นะคะ พี่ก็จะมีแบบ assignment ของทั้งเทอมเนี้ยพี่ต้องทำอะไรบ้าง อันนี้เป็นวิชารหัสวิชาเวลาที่ต้องส่งนะคะ แล้วก็detail ที่พี่ต้องทำค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่พี่ให้ความสำคัญมากเลยนะคะ ก็คือว่าการจัดตารางเวลาพี่ใช้ Google Calendar เนาะอย่างอันนี้นะคะเป็นของวันนี้ ซึ่งวันนี้มีอะไรเนี่ยพี่ตั้งวันนาฬิกาปลุกไว้ก่อนหน้านี้ 1 วันแล้ว ก็คือเมื่อคืนเนี่ยพี่จะตั้งเวลาไว้เลยว่าก่อนประชุมเนี่ยถ้าสมมติว่าอันไหนที่พี่ต้องเดินทางพี่ก็ต้องตั้งเวลานาฬิกาปลุกไว้เลยนะคะ ว่าต้องออกจากบ้านกี่โมงนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าแบบมีการประชุมเรื่อง HSK ใช่ไหมคะพี่ก็จะตั้งนาฬิกาปลุกไว้ประมาณเที่ยง 50 นาทีเนี่ยจะได้เตือนตัวเองว่าต้องเข้าประชุมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือทุกๆวันเลยคืองานความจริงแล้วเนี่ยมันเริ่มจาก 1 วันก่อนหน้านี้นะคะ ว่าสมมติวันนี้เนี่ยเรามีงานอะไรเราต้องรู้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว หรือว่าก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ถ้ารู้ในวันนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราลนและเราไม่สามารถที่จะวางแผนล่วงหน้าได้ค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ หรือว่าคนที่ดูอยู่นะคะ มีแบบอยากจะแชร์ว่าเราแบบพัฒนาบริหารเวลาตัวเองยังไงเนี่ยก็สามารถแชร์ข้างล่างได้เลยนะคะ เพราะว่าก็มองหาช่องทางในการพัฒนาการบริหารเวลาตัวเองตลอดเวลาค่ะ แล้วถ้ามีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่าง follow like share แล้วก็เจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย